สวัสดีครับผมครูยะนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาคิดเลขเร็วให้ดูสัก 3-4 ข้อนะครับทั้ง 2 หลักแล้วก็ 3 หลักนะครับโดยที่ผมจะจับเวลาไว้ที่ข้อละ 20 วินาทีนะครับทั้ง 2 หลักแล้วก็ 3 หลัก ลองคิดตามดูนะครับแล้วก็ลองดูนะครับว่าได้แนวคิดอะไรไปบ้างนะครับแล้วลองไปฝึกแล้วก็ปรับใช้ในแบบฉบับของตัวเองนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับอาจจะไม่ได้อะไรไปจากคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าผมก็คิดสดขึ้นมานะครับ โอเคมาเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะครับข้อแรกโจทย์ของเราก็คือ เอาใหม่นะครับ เป็น1465นะครับคำตอบเนี่ยน่าจะน่ารักมากครับข้อนี้คำตอบก็คือ98นะครับลองดูนะครับข้อนี้ผมเริ่มทำเลยนะครับก็คือเป็นซิกมานะครับ i นะครับเริ่มตั้งแต่1ถึง6เห็นนะครับแล้วก็ i คูณ i อันนี้ก็คือเป็นซิกมา i กำลัง2ของ1ถึง6ก็คือจะได้เท่ากับ91นะครับใช้เลขไป2ตัวแล้วนะครับก็คือเลข1กับเลข6นั่นเองนะครับแล้วทีนี้ต้องบวกกับ7ก็คือรูท4แล้วก็บวกกับ5นั่นเองนะครับขอใส่วงเล็บตรงนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ98ตามที่เราต้องการนะครับอันนี้คือผมใช้ความคิดแรกเนี่ยเข้ามาตอบนะครับอันนี้นะจริงๆแล้วข้อนี้มันจะมีหลากหลายวิธีคิดมากเลยนะครับโอเคอันนี้คือผ่านไปแล้วนะครับข้อแรกหรือใครที่ยังไม่เข้าใจผมขออธิบายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับตรงนี้นะตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะอธิบายได้ว่าตรงนี้นี่ก็คือซิกมาของ i ตั้งแต่1ถึง6ตรงนี้ i ยกกำลัง2นะครับ i ยกกำลัง2ก็คือ i คูณ i คือ i กำลัง2นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยแปลว่าตรงนี้แปลว่า1ยกกำลัง2บวกกับ2ยกกำลัง2บวกกับ3ยกกำลัง2นะครับบวกไปเรื่อยๆนะครับบวกไปถึง6ยกกำลัง2นั่นเองนะครับตรงนี้เราลองไปไล่ค่าดูนะครับ1กำลัง2ก็คือมีค่าเท่ากับ1บวกกับ2กำลัง2ก็คือ4บวกกับ3กำลัง2ก็คือ9นะครับบวกไปเรื่อยๆเลยนะครับบวกไปถึง36นั่นเองนะครับตรงนี้รวมเสร็จสับแล้วเนี่ยจะได้เท่ากับ91นั่นเองนะครับตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ91แล้วก็บวกกับ2บวกกับ5ก็คือจะเป็น98นั่นเองนะครับอันนี้ผมใช้ความคิดแรกเนี่ยเขียนลงไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานั่นเองนะครับโอเคครับผมขอลบข้อนี้นะครับจะไปต่อที่ข้อต่อไปเลยนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่2กันเลยนะครับข้อที่2ก็คือ โจทย์เป็น 4 8 2 8 นะครับ เลขคู่ทั้งนั้นเลยคำตอบเป็น 90 นะครับ ลองดูนะครับข้อนี้ได้ว่าอะไรนะครับโอเคข้อนี้ผมขอเริ่มทำเลยนะครับข้อนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับใครที่ท่องแฟกมาเนี่ยจะได้ว่าเป็น8บวกกับ2ลบ4นั่นเองนะครับผมต้องการ6แล้วก็ใส่แฟกนั่นเองแล้วก็หารด้วย8คำตอบก็จะได้เท่ากับ90นั่นเองนะครับอันนี้คือง่ายๆเลยนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่ดูอาจจะเป็นเด็กประถมที่เพิ่งขึ้นม.1 แล้วก็อาจจะเจอตัวนี้เครื่องหมายตกใจคืออะไรเนี่ยนะครับเราเรียกมันว่า factorial นะครับตัวนี้เนี่ย factorial แปลว่าตรงนี้นะครับก็คือจะมีค่าเท่ากับ6 fac หารด้วย8 6 fac นั่นหมายความว่า6 fac นะก็แสดงว่าเป็น6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1นั่นเองนะครับตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ720ใครใครคูณคูณใครใครจำจำนะครับแล้วก็หารด้วย8 720หารด้วย8คำตอบก็คือเป็น90นั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้นะครับง่ายมากๆเลยโอเคผมขอจบข้อที่2ไว้เพียงเท่านี้เราจะไปต่อกันที่ข้อที่3กันนะครับโอเคขอลบตรงนี้ก่อนครับข้อที่3นะครับขอ2หลักอีกสัก1ข้อนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับสุ่มโจทย์เป็น 2852นะครับคำตอบเป็น78นั่นเองนะครับลองดูข้อนี้นะครับสำหรับข้อนี้นะครับเป็นข้อที่ไม่ยากเลยนะครับข้อนี้ก็คือว่าเป็น8คูณ2คูณ5แล้วก็ลบ2ก็ได้คำตอบแล้วนะครับก็จะได้เท่ากับเป็น78สำหรับใครที่งงว่าเฮ้ยครูยะไม่ใส่วงเล็บเลยเหรอถ้าไม่จำเป็นผมก็จะไม่ใส่วงเล็บเลยนะครับอย่างเช่นในข้อนี้เนี่ยอาจจะเป็น16คูณ5ใครจะจำอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ผมคิดไปที่ตัวสูตรคูณใกล้เคียงที่สุดของคำตอบในข้อนี้นะครับก็คือว่า8คูณ10ได้เท่ากับ80นะครับแล้วก็ลบด้วย2 8คูณ10ก็คือในเนี้ยผมมี8อยู่แล้วเห็นไหมครับในนี้มี8อยู่แล้วตรงนี้ผมมองว่ามันคือ10นั่นเอง นะครับ เราก็จะได้เท่ากับ80ลบกับ2นั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้มีวิธีการคิดหลากหลายมากๆเลยนะครับ โอเคขออนุญาตไปข้อต่อไปเลยนะครับขอลบตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ข้อต่อไปนะครับผมขอ เป็น3หลักแล้วกันนะครับข้อต่อไปขอเป็น3หลักสุ่มโจทย์เลยนะครับเป็น07651นะครับคำตอบเป็น237นั่นเองนะครับโอเคข้อนี้ก็ลองทำดูกันนะครับสำหรับใครที่ได้แล้วก็ลองหยุดเวลาแล้วลองคิดด้วยตัวเองก่อนนะครับ สำหรับแนวคิดข้อนี้นะครับข้อนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆและน่าจะมีหลากหลายวิธีคิดนะครับแต่ผมขอใช้วิธีแรกที่ผมคิดได้เมื่อเจอโจทย์นะครับก็คือว่าเป็น0 fac นั่นเองนะครับ0 fac บวกกับ1บวกกับ7ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ9นั่นเองนะครับ ข้อนี้ผมมองไปที่ตัวคำตอบใกล้เคียงที่สุดก็คือ 243 นั่นเองนะครับซึ่ง243ของผมเนี่ยมาจาก3ยกกำลัง5นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้9แล้วนะครับตอนนี้ผมได้9แล้วเนี่ยก็ยกกำลัง5เลยก็ได้นะครับหรือใครจะแปลง9ตัวนี้เนี่ยให้มันเป็น3ก่อนก็ได้แต่ผมใช้วิธีการคือ9ยกกำลัง5นะครับแล้วก็ใส่รูทแบบนี้เลยนะครับผมใช้รูทแบบนี้เลยแล้วก็ลบออกด้วย6นั่นเองนะครับตรงนี้คำตอบของผมก็จะได้เป็น237นั่นเองนะครับ ขออธิบายตรงนี้นะครับว่าทำไมถึงผมสามารถใส่รูทตรงนี้ได้เลยนะครับเขียนดีๆมันก็คือเป็นรูทของ9ยกกำลัง5นั่นเองนะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมจะพูดมาเสมอเลยว่าถ้าใส่รูทเนี่ยถ้าต้องกำลังหาร2ถูกต้องไหมครับแต่ตรงนี้เนี่ยกำลังหาร2กำลังเนี่ยมันหารไม่ได้เพราะมันเป็นกำลังเลขคี่เราก็เลยใช้วิธีการก็คือว่าเป็น เปลี่ยน9เนี่ย เป็น3ยกกำลัง2นะครับแต่กำลังตรง รูทนะครับตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นปกติเหมือนเดิมก็คือเป็น5ส่วน2นั่นเองนะครับจากนั้นเราก็เลยสามารถที่จะจับ2ตัวนี้คูณกันได้นะครับ เราก็เลยจะได้ว่าเป็น3ยกกำลัง2คูณกับ5ส่วน2นั่นเองนะครับเราก็จะได้เท่ากับ3ยกกำลัง5ตามปกตินั่นเองนะครับคุณครูนะหรือเด็กๆที่กำลังดูนะครับดังนั้นเราก็จะมีวิธีการหรือเทคนิคจากการจำตรงนี้ใหม่ว่าเฮ้ยกำลังไม่จำเป็นต้องเป็นเลขคู่ถ้าฐานมันเป็นตัวที่สามารถถอดรากได้ โอเคนะครับหรือคุณครูจะเห็นผมในเพจหรือในกลุ่มเนี่ยที่ก็ไปตอบก็คืออาจจะเป็น4ยกกำลัง5แล้วใส่รูทเลยถ้าต้องการ32นะครับผมจะใช้แบบนี้เลยเพราะอะไรครับเพราะว่ากำลังเลข คี่ถูกต้องไหมครับแต่ฐานต้องเป็นตัวที่ถอดรากได้อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับอันนี้ที่ผมใช้ผมก็สามารถใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้นะอันนี้คือตัวที่เราไปจำอีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้เราก็จะมีค่าเท่ากับ243แล้วก็ลบด้วย6ก็จะมีค่าเท่ากับ237นั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้นะ ขอแถม3หลักอีกสัก1ข้อนะครับแต่ว่าคลิปนี้น่าจะยาวเกินแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดทิ้งนะครับตัดตรงที่มันเพอร์เจอร์ทิ้งให้หมดนะครับ มาดูต่อไปเลยนะครับขออนุญาตลบก่อนนะครับ มาดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ โจทย์ก็คือ5 2 3 9 6ข้อนี้เป็นโจทย์ที่ง่ายมากๆนะครับเพราะว่ามีทั้ง9มีทั้ง2 3 6ก็คือเลขค่อนข้างที่จะ เกือบเรียงมาแล้วนะครับโอเคไปดูคำตอบกันนะครับ คำตอบก็คือ3 4 5นั่นเองนะครับข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่น่าจะมองแล้วตอบได้เลยนะครับ ข้อนี้มีหลากหลายวิธีคิดมากๆเลยนะครับข้อนี้คิดว่าน่าจะเป็นวิธีการของประถมก็น่าจะได้คำตอบนะครับ นั่นก็คือผมใช้วิธีการก็คือเป็น9นะครับ9ลบกับ2นั่นเองตรงนี้มีค่าเท่ากับ7แล้วถูกต้องไหมครับ7ยกกำลัง6แล้วก็ใส่รูทนะครับ7ยกกำลัง6ใส่รูทตอนนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับข้อก่อนหน้านี้นะครับก็คือตอนนี้กำลังเป็นคู่เห็นไหมครับเราก็ถอดรากสามารถหารได้เลย นั่นหมายความว่าตรงนี้คือ7ยกกำลัง3นะครับตอนนี้เราต้องการบวกด้วย2ซึ่ง2ของเราก็คือ บวกด้วย 5 นั่นเอง แล้วก็ลบด้วย 3 คำตอบของเราก็คือจะได้เป็น 3 4 5 ตามที่เราต้องการเลยนะครับ จริงๆ ข้อนี้เนี่ยมีหลากหลายวิธีคิดมากๆ เพราะเลขมันค่อนข้างที่เกือบเรียงมาให้เรานะครับ ข้อนี้อาจจะใช้ 5 หารคำตอบเอานะครับ แล้วก็ไปดูว่ามันคูณด้วยอะไรถึงจะได้เป็น 345 หรือมองที่ตัวใกล้เคียงที่สุดก็คือว่า 360 แล้วก็ลบด้วย 15 ก็ได้นะครับ ใครจะใช้ซิกมาก็แล้วแต่เลยเอาที่สะดวกเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยผมจะใช้วิธีการคือคิดให้มันง่ายๆ เพราะว่าสมองจะไม่ได้ล้าในรอบๆนั้นนะครับ ถ้าข้อไหนคิดวิธีการง่ายๆออกมาได้ก็ใช้วิธีการง่ายๆนั่นแหละออกมานะครับ สังเกตนะครับผมจะไม่ค่อยเขียนสมการที่มันซับซ้อน เหตุผลเพราะว่า1เลยนะครับก็คือว่าในรอบๆหนึ่งเราแข่งประมาณ 50 ข้อ ใช่ไหมครับ เราจะแข่ง 50 ข้อ 50 ข้อเนี่ยถ้าเราใช้สมองเยอะหรือคิดในสมการที่หนักๆไปเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยล้าลงนะครับ ข้อหลังๆเนี่ยจะเริ่มตื้อนะครับ อันนี้คือจากประสบการณ์ตรงที่ผมเคยแข่งแล้วก็แบบสังเกตหลายๆรอบมากๆ รอบไหนก็ตาม ถ้าผมใช้สมการหนักๆเข้ามาช่วย รอบนั้นเนี่ยผมจะทำคะแนนได้ไม่ค่อยดี เพราะว่าหลังๆเหมือนสมองเริ่มล้า แล้วก็เริ่มแผ่วลงนะครับ แต่ถ้ารอบไหนเนี่ยผมใช้สมการแบบเบาๆธรรมดาที่แบบไม่มีอะไรซับซ้อนเนี่ยรอบนั้นนี่ผมจะคิดแบบลื่นมากๆ แม้ว่าจะซ้อมมากี่ร้อยข้อก็ตามนะครับ จะทำให้แบบคิดแบบชิวๆ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าน่าจะคิดแบบเบาๆไปลองหาวิธีนะครับ แต่จริงๆแล้วในข้อหนึ่งเนี่ยผมพยายามคิดหลายๆวิธี เท่าที่จะทำได้ภายในเวลาที่กำหนดนะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็พูดไปเยอะแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ